สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuShy Play นะครับ และวันนี้ ก็มาถึงนะครับผมสำหรับซอมบี้แมนของเรานั่นเองไหนขอดูหน้ากิจกรรมหน่อยนี่ครับผม จะเป็นตั๋วดำตัวแรกของ ID ของเราหลังจากที่ใช้ meta ของจักรพรรดิเด็กมาแรมปีนะครับผมจนคนอื่นเขาแบบมีซอมบี้แมนโหดกันไปหมดแล้วเนี่ยแต่ผมเพิ่งจะมีตัวแรกก็ ถามว่ามันจะช้าไปไหมหรือมันจะรู้สึกตามคนอื่นไม่ทันไหมผมรู้สึกว่าไม่เลยนะเพราะจะบอกว่าการมีซอมบี้แมนแล้วมันทำให้ทีมผมผ่าน PBE นี่เป็นอะไรที่ พึงพอใจที่สุดแหละอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความพึงพอใจในการผ่านด่านเวลาเคลียร์ด่านอะไรเงี้ยแล้วมันมีความแบบเฮ้ยฉันดีใจฉันผ่านแล้ว มีเถอะครับซอมบี้แมนและวันนี้ครับผม จะไม่มีการนอกเรื่องอย่างแน่นอนครับผม ตอนนี้ครับผม มีอยู่296ตัวดำบอกเลยว่าถ้าไม่ออก180แน่ๆแต่ถ้าออกบอกเลยว่าจะเป็นโชคดีของผมมาก แล้วก็มาดูกันว่าเดี๋ยว ระหว่างเปิดเนี่ยมันจะได้ตัว SSR สักกี่ตัวนะครับผม ซึ่งวันนี้คนในกลุ่มนี้เขาก็แบบมีเฮฮากันเยอะแล้วก็แบบเศร้าใจกันก็เยอะคือแบบ โดนการันตีกันซะเยอะแล้วก็แบบบางทีก็ SSR โผล่มาก็เป็นแบบตัวที่แบบ ไม่สามารถใช้งานได้อะไรประมาณนี้ครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่ามาเพราะว่าวันนี้แบบ ติดธุระนะครับผมก็เลยมาอัดซะเย็นเลยจะได้รีบปั้นและรีบไปลงดันต่างๆมาเข้าไปเลยดีกว่าอัญเชิญเราจะเปิดทั้งหมด180ใบนะครับผมถ้าดวงกุดจริงๆอะนะ เรามาเริ่มกันที่รอบแรกเลยดีกว่ามา5 4 3 2เริ่ม มาเลยครับมาเลยครับ มา SR มาก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ค่อยตื่นเต้นกับ SR ดีกว่าเราไปตื่นเต้นกับ SSR ดีกว่านะครับผม
そんな殺気に気づかぬと
ผมจะเปิดไปเรื่อยๆเลย โอเคใบที่2
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
<laughs> ยังไม่มีอะไรมานะครับผมใบที่3ชุดที่3แล้วกันอะไรอย่างงี้ โอ้นึกว่าจะไม่มานะครับอย่างน้อยได้ SSR มาก็ยังดี
自分たちに進化の必要性がないと。
ชุดที่4ครับผม โอ้โหคือแบบ ไม่มีวี่แววของ SSR เลยนะตอนนี้
今日の優勝にこそ意味が生まれる。
คือจะบอกว่าคลิปนี้ ชุดที่5ครับผมทีเพอชุดที่5เดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวลืมจะบอกว่าคลิปนี้คือแบบ ไม่มีความแบบตื่นเต้นอะไรมากอ่ะเพราะว่าดวงของผมอ่ะมันได้แน่ๆ 180 ใบอ่ะ
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。現在永
ไม่มีได้ระหว่างทางแน่ๆแล้วที่6ครับผม เอ้ยมาแล้ว SSR ครับผมทุกคนกำลังมองดูร่างกายฉันอยู่ โอ้ซุปเปอร์ดักชายมาอีกแล้วไว้นะคือจะบอกว่าเมื่อวานนะครับผมเปิดตั๋วแดงไปอ่ะ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
มันก็ได้มาคือแบบโอ้อะไรกันเนี่ยแบบอ่ะก็ดีมาปั้น6ดาวแล้วกันโอเค SSR ตัวแรกของเรานะครับผม6แล้วใช่ไหม เกือบลืมอ่ะครั้งที่7ครับผม โอ้ยยังไม่มานะครับผม
なぜ働かなければいけないのか。
ครั้งที่ 7นะครั้งที่7ผมกลัวนับพลาดไม่ใช่หรอกเพราะเดี๋ยวแบบมันเกิน180ไง ครั้งที่8ครับผม เปิดกันรัวๆ โฟบุกิมาครับผม
地獄の吹雪と言った方が
2ตัวไป
早速調査を始めます。
โอเคงั้นเดี๋ยวผมออกก่อนดีกว่าครั้งที่8ใช่ป่ะต่อไปครั้งที่9ใช่ไหม เซิร์ฟ1นี่แหละไม่เป็นไรเอามา ครั้งที่9ผมครั้งที่9อยากได้จริงๆผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยนี่หว่าว่าแบบอยากได้ด้วงไม่ก็ทัตสึมากิอ่ะตัวหรือตัวแท้งสักตัวหนึ่งมาเพิ่มอ่ะ
来なさいあんたたち。
ตอนนี้ผมขาดแท้งอีกตัวหนึ่ง
溜め込んだジュースを。
เอาไว้2ตัวครับผม
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
อันนี้อาจจะแบบเนิบๆไปหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรลุ้นครั้งที่10ครับผม10แล้วเหลือ8ครั้ง
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
โอ้โหสติงเกอร์มาอีกแล้ว เอาไม่มาครับผมครั้งที่11ยุงมาอีกแล้วครับผม
来なさいあんたたち。溜め込んだジ
มาไหมไม่มา ครั้งที่12เอ้ยยังไม่มาครับผมแบบขอ SSR อีกสักตัวจริงๆก็ถ้าเป็นซอมบี้แมนมาก่อนก็จะดีนะครับผม ครั้งที่13เอ้ยมาแล้วนะโนน้องเล็กของฉันแทงท็อป ไม่นะคือแบบกะจะไม่ปั้นมันแล้วอ่ะมันมาให้ผมอยากจะปั้น5ดาวเหรอเนี่ยไม่นะ
目の前に。
<laughs> โอ้ยวันนี้ได้แต่แทงตัวนี้มีอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ไม่นะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวก่อนครั้งที่13เดี๋ยวผมเพื่อความแน่ใจจริงๆเราไปเช็คในหน้ากิจกรรมก็ได้นะว่าเราเปิดไปกี่รอบแล้ว คิดว่าน่าจะนับไม่ผิดแหละ
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
มาไหม โอ้ยมาครั้งที่14คือแบบ
歯向かった者は必ず消すのが。
อ่ะนะ ไปลุยกันต่อครั้งที่15ครั้งที่15ครับผม จะมาอีกไหมครับผมจะมาอีกไหม
なぜ働かなければいけないのか。
โอ้ยมาครั้งที่16เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยแบบซอมบี้แมนมาเถอะดวงกันได้ทั้งซูบุกิก็ได้ โอ้ my god ไม่มาเลย ครั้งที่16ใช่ป่ะ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上。
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ 17 18เอ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนไปชัวร์เพื่อความชัวร์ เปิดไปทั้งหมด17อุ้ย17แล้วต่อไปครั้งที่18ครั้งสุดท้ายแล้วครับผมซอมบี้แมนเราจะมาแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เราจะได้ SSR อีกสักรอบอีกสักตัวไหม ครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่18การันตีมาไหม ตึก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  โอ้ย SR มาแล้วครับผมไม่น่าจะได้ SSR แล้วนะครับผม
来なさいあんたたち。
โอ้ยุงมาอีกแล้ว
溜め込んだ銃。
เรียบร้อยครับผม180ใบของเราก็อย่างที่รู้กันดีนะครับผมว่าเราได้การันตีอย่างแน่นอนครับผมเดี๋ยวรับของก่อนนะ เราต้องไปปั้นตัวละครอีกเฮ้ยตื่นเต้นอะแบบดีใจอะได้ซอมบี้แมนแล้วอะ ตั๋วดำตัวแรกของเราครับผมเย่มาแล้วต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแกเหรอ นี่ครับผมสะบั้นแขนมาแล้วซอมบี้แมนของเราเย่ โอ้คือแบบ อดทนรอมานานมากครับผม ผมจะได้ผ่าน เขาเรียกอะไรผ่านดันพวก PVE ต่างๆสักทีนะครับผม แต่ก็นั่นแหละเราก็ช้ำใจเหมือนทุกๆคนนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วก็ได้การันตีถึงจะได้ SSR ระหว่างทางแต่ก็ได้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้งานแต่อย่างผมอะก็ได้แทงท็อปมาเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์ดาร์กชายก็โอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าเนี่ยผมมีนะได้เศษมีคือกำลังคิดว่า จะปั้น5ดาวของแทงท็อปดีไหมนะครับผมเนี่ยดูเนี่ยจริงๆมันจะได้5ดาวแหละมันได้แล้วแหละ <laughs> คือแบบ5ดาวเหรอมันก็ดีอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอตัวใหม่มาผมอาจจะไม่ได้ใช้แทงท็อปแล้วไง เดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับผมว่าเราจะปั้นมันดีไหม แต่สำหรับวันนี้นะครับผมการเปิดซอมบี้แมน180ใบก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมและก็สำหรับใครที่ดองตั๋วแล้วก็มาเปิดซอมบี้แมนเอาตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ คุณจะได้ใช้ซอมบี้แมนอย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างที่คนอื่นเขาใช้กันไปแบบทั่วทั้งเซิร์ฟเป็นแรมปีแล้วเงี้ยแต่เราเพิ่งมาใช้แล้วคุณจะรู้สึกถึงว่าโหทำไมตอนนั้นกูไม่สะสมตั๋วดำวะอย่างเงี้ยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิดซอมบี้แมน180ใบสำหรับใครที่ดูและชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราโดยการกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เปิดซอมบี้แมนก็ มาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าพอมีซอมบี้แมนในทีมแล้วเนี่ยมันทำให้คุณแบบทีมของคุณเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวเอาเวลาไปปั้นซอมบี้แมนแล้วมาไปลงดันต่างๆ ให้แบบว่า ปิ่มปิ่มใจไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคไป เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย